ที่อัญเชิญลงมาแล้ว มาทำให้ที่นี่เกิดความศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองเรา ขออาราธนาเชิญ พระอุปคุต อุปคุตโตจะมหาเถโรอุปสังโฆมหาเถรา สาธุ ท่านอยู่หรือยังถ้าอยู่แล้วบัดนี้ขออัญเชิญท่าน กลับสู่ ดินแดนของท่าน เป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์ ตลอดทั้งพระศรีวลีก็ดี พระนาคปกก็ดีพระสังกัจจายก็ดี ขออัญเชิญท่านส่งท่านกลับคืนสู่ ดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องสักการะบูชาทั้งหลายสิ่งเหล่านี้ ท่านรับแล้วต่อไปนี้ เทพหรือเทวดาหรือลูกเทพลูกเทวดาชั้นต่ำยังต้องการสิ่งเหล่านี้ขอให้ เขาเสวยสิ่งเหล่านี้ สักช่วงเวลาสั้นๆ ตลอดทั้ง ดวงจิตและดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ยังไม่มีบุญไม่มีบารมี ก็ขอให้เขาได้สิ่งเหล่านี้ สักช่วงละเวลาสั้นๆจากนั้นก็จะขอมาลา จะมาลาแล้วก็จะแจกจ่ายผลไม้ทั้งหลายนี้ ให้พวก เราลูกศิษย์ทุกคนนั้นไปกินไปใช้เป็นสิริมงคลให้เกิดความร่ำรวยให้ร่างกายแข็งแรงตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อาจารย์มาเชิญ